ทักทายและสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งครับผม ไปรับชมครับผมวันนี้จะพอได้ถ่ายอะไรให้ เอฟ ซี ดูครับผม ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเกี่ยวครับก็เกี่ยวกันเริ่มหมดทุ่งแล้วครับผม ทุ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับผมท่านผู้ชม มาดูกันครับผม นี่ทีมงานไหนเนาะครับผม บางทีช่วงนี้มันไม่มีเกี่ยวก็พอได้ทำคลิปครับผมไม่สิ มาดูกันว่าจะพอได้ถ่ายอะไรบ้างก็ว่ากันไปครับผม ทุ่งแถวนี้ก็เกี่ยวกันหมดแล้ว ทุ่งใหญ่ๆก็ช่วงหน้าตีดินแล้วครับช่วงนี้ครับผมท่านผู้ชม ไปดูกันครับผม โอ้ ทางนี้ตีใกล้จะเสร็จแล้วครับเนี่ย รถตีดินครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วรถตีดิน ฝั่งนู้นด้วยนะตา ตีฝั่งนู้นด้วยนะ อันนี้ฝั่งนี้คือเพชรตี อ๋อใกล้จะเสร็จแล้วครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าตีดินแล้วครับผมเนี่ย เกี่ยวกันหมดแล้วพอได้รับชมไปดูกันครับผม ตีดิน ก็เขาจะใช้ประมาณเนี่ยครับมันจะมีตี ตีให้ละเอียดมากกว่านี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าเจ้าของนาจะเอาแบบไหนครับผมท่านผู้ชม นี่ก็วิทน้ำในคลองเปิดน้ำเข้ามาครับผม พอมีน้ำเปิดใสก็โอเคครับผม บางที่ก็ตีตีแล้วแต่ว่าเขาตีไว้เพื่อ ถ้าตรงไหนมีข้าวดีดเยอะๆครับตีล่อข้าวดีดก่อน ให้ข้าวดีดมันขึ้น แล้วก็เขาก็จะ ตีอีกรอบหนึ่งครับให้ข้าวดีดขึ้นมาครับ ว่าบางทีบางในบางนาบางทีบางไร่บางนาไหนข้าวดีดเยอะเขาก็จะล่อข้าวดีดก่อนครับผม อันนี้ตีตียังไม่ละเอียดมากครับผม แต่อยู่ที่เจ้าของนาสั่งเขาได้ครับผม มาเรื่อยๆเลยครับ เป็นของพอเจริญพัฒนาของป่าตุ้ยครับผม เอฟ ซี ก็อู่ป่าตุ้ยก็รับ ตีดินรับต่อรถตีดินรถเกี่ยวนะครับผม คันนี้ ของป่าตุ้ยคันนี้น่าจะ บางทีก็ลงลงตีนาปรังแถวร้อยเอ็ดครับผม อีสานแกก็ลงตีครับผม ช่วงนี้ก็ขึ้นมาตีแถวภาคภาคกลาง แต่ช่วงนี้รถ ตีดินภาคอีสานก็นิยมกันเยอะครับผม สำหรับพวกที่เขาทำนาที่มีน้ำนะครับ ต้องตีนาที่มีน้ำนะครับผม เอฟ ซี นาโคกโคกตีไม่ได้ครับผม เรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับผม น่าจะเรียบร้อยแล้วครับทีเนี้ย เสร็จแล้วครับตรงเนี้ยครับ โอ้นู่นก็ เขาใช้รถแท็ก รถอะไรนะไอ ไปแล้วครับ รถกระแทะรถกระแทะ บางทีก็ปั่นอีกรอบใช้รถกระแทะครับทีเนี้ย ใช้รถกระแทะปั่นแล้วหว่านคราด ให้ละเอียด จบพอดีเลย มาตอนจบอีกแล้วคนหน้าหนวดเนี่ย <laughs> ผมรอหารถเกี่ยวขายไม่มีเลยครับวันเนี้ย น้ำมันน่าจะน้ำมันเจ้าของนาครับ ก็ไร่ละร้อยห้าสิบครับผมถ้าเป็นน้ำมันเจ้าของนานะครับ แต่ถ้าน้ำมันเขารถรถ ตีเองก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบครับผม ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆครับผม หมดประมาณสองกะลอนบ่อเนี่ย ผมเนี่ยครับพอเจริญพัฒนา รถก็หลายปีแล้วครับ ได้สบายสบาย รับจ้างทั่วไป ใครจ้างให้ตีก็ไปหมดครับผม มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ตีครับตี ก็อีกลำหนึ่งครับผมอีกคันหนึ่งครับผมท่านผู้ชม นี่แปลงยาวๆเลยครับ โอ้อันนี้ก็เนี่ยครับขายที่แปลงนี้ ยี่สิบเจ็ดไร่สามงานครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ ห้า สาม สี่ แปดนะครับ นี่ครับตามนี้เลยครับนี่ยี่สิบเจ็ดไร่ครับผมแปลงเนี่ยครับ โอ้นุ่นเลยครับสุด โอ้ลูกตาโอ้อันนี้เขาเปิดน้ำใส่ ตีสองคันครับผม จัดจัดจัดกับรถตีดินพอเจริญพัฒนาครับผม ของป๋าตุ้ย มาแล้วครับ เครื่อง ตัวใหญ่ครับผม เอฟ ซี พอได้ถ่ายครับช่วงนี้รถตีดินครับผม ดันดันดันอีกแล้ว ไปแล้วครับ มีถ่ายรถเกี่ยวบ้างช่วงนี้ช่วงฤดูกาลตีดินแล้วครับผมท่านผู้ชม รับชมตีดินบ้างรถเกี่ยวบ้างครับผมประปราย เค สิบสาม บี สามร้อยหกสิบแรงม้าครับผม เอฟ ซี เอ่อก็ได้ถ่าย อันนี้ก็พอได้ถ่ายหลายคลิปแล้วครับแต่วันนี้ก็จังหวะได้มาถ่ายพอดีครับผมท่านผู้ชม จะเดินลุยน้ำก็ยังไงครับ <laughs> เดี๋ยวรอรอรอถ่ายแถวเนี้ยครับผม เอฟ ซี นู่นเหรอครับ ดันสุดนู่นเลยครับ เดี๋ยวนี้พี่เขาตีตรงนี้เสร็จเดี๋ยวก็นู่นแหละไปแถววัดสว่างอีกครับผมวัดสว่างอารมณ์ แปลงทุ่งใหญ่ๆก็เริ่มหมด ที่เกี่ยวแล้วครับผม มาแล้วครับโอ้อันนี้น่าเขาน่าจะตีให้ละเอียดไปพร้อมเลยครับผมท่านผู้ชม น่าจะตีตีรอบแรกแล้วก็ปั่นละเอียดไปเลยครับ เรื่อยๆเลยครับน้ำกระพือเลยครับผม เอฟ ซี ตาม รถตีดินครับ เอาให้กระพือไปเลยลูกพี่ ปั่นละเอียดเลยครับปั่นสองรอบเลยครับ เนี่ยครับ แล้วแต่เจ้าของนาจะสั่งนะครับผม ตีรอบเดียวก็ได้ตีสองรอบให้ละเอียดไปเลยครับผมเนี่ยครับ ครับอันนี้คือถ้าเมื่อกี้ฝั่งนู้นเขาจะตีรอบเดียว แต่เจ้าของนาฝั่งนี้แกให้ตีละเอียดไปพร้อมเลยครับผม ต้องตีสองรอบครับ เอฟ ซี อีกคันก็ เตรียม ไม่รู้แกไปตีที่อื่นต่อหรือเปล่าครับผมท่านผู้ชมแต่ฝั่งนี้จะตีรอบเดียวครับผม เตรียมเอารถเอื้อ น้ำ น้ำทิ่มขาครับผม พอเจริญพัฒนา ขึ้นรถขึ้นรถแล้วครับผมท่านผู้ชม อันนี้เครื่องฮีโน่หรือเปล่าครับหรือเครื่องอีซูซุไม่แน่ใจครับผม เจ้าสองพันสิบสี่ ใบตรงใบแท็กก็เป็นทรงสามเหลี่ยมครับผม มีงานตลอดครับผมพวกแถวภาคกลางครับรถตีดิน เลอสิบเอ็ดลูกลุงพลสองลูก เพราะว่าทางนี้เขาทำงานทำนาปรัง ก็พอมีตีดินเรื่อยๆครับผม ก็จะมีเป็นช่วงหนึ่งช่วงเขาเกี่ยวข้าว ก็อาจจะได้พักหน่อยแต่ถ้าเกี่ยวข้าวพร้อมกันหมดโอ้ตีกันแทบทุกวันครับผม รถตีดินออกงานทุกวันเลยครับผม ลุงก็เก็บขึ้นเรียบร้อย ไปเราก็ไปรับชมข้างล่างต่อครับผม เรามาอยู่ฝั่งนี้ครับ แต่ลมเย็นดีครับอยู่ในทุ่งนาครับผมท่านผู้ชม ลมเย็นเย็น แต่ถ้ารุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขาจะทำเป็นตัว ไว้เกตไว้ดันได้ครับผม ตรงข้างหน้าครับผม แต่นี้ก็ยังเป็นรุ่นก่อนๆมันก็มีแต่ตัวข้างหลัง แต่เดี๋ยวนี้มันก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งเลยครับผม มีหลายแบบหลายขนาด เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นเครื่อง พี สิบเอ็ด อันนี้ เค สิบสาม ว่าหลายอู่หลายค่ายก็ผลิตออกมาคล้ายๆกันครับผมรูปทรงเอกลักษณ์ประมาณนี้ครับ อะไรเดียวกัน มาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย อย่าให้จมนะครับวันเนี้ย <laughs> บอกว่าสบายสบายไม่มีจมหรอก ดินแข็งครับผมเนี่ย สบายสบายเลยครับ ลั่นๆเลยครับยกนิ้วโป้นิ้วโป้แล้วครับ ไปแล้วครับ ไปใกล้ๆนี่แหละครับผมท่านผู้ชม ไปเดินถ่ายใกล้ๆเลยครับ ลงรถกันแค่นะแต่ฝั่งนี้ ตีเสร็จแล้วครับ แล้วก็มาแปลงนี้ต่อ ไปนะครับ เดินตามไม่ทันเหมือนกันนะเนี่ย สามร้อยหกสิบแรงม้า จัดให้สุด จัดให้เต็มระบบเลยครับผม รถตีดินพอเจริญพัฒนา ของป่าตุ้ยครับผม เอฟ ซี ก็แถวร้อยเอ็ดก็รถป่าตุ้ยเยอะอยู่ครับอู่ ต่อรถเกี่ยวก็อยู่ร้อยเอ็ดครับผม เอฟ ซี แต่ถ้าที่อยู่ไสน้อยก็ต่อได้ครับ แต่ก็จะตีรถตีดินน่ะต่อเยอะครับผม รถเกี่ยวก็รับต่อเหมือนเดิมครับผม ไปแล้วครับ เดินไปไม่ได้แล้วครับผม เอฟ ซี เพราะว่ามัน ติดกำแพงรั้วบ้านเขาครับผม บ้านสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม อยู่กลางทุ่งนาโอ้สวยครับผม เอฟ ซี สวยมากเลย ปลูกอยู่ตามทุ่งนาครับ รับบรรยากาศเย็นๆ แถวคลองขวางครับผม คอยดูนะครับผมตีเสร็จนกกระยางจะลงมากินพวกไอ้ ไส้ดงไส้เดือนพวกนี้ครับพวกเม็ดฟงเม็ดข้าวที่ลอย ช่วงนี้ได้ออกงานแล้วครับผม ช่วงหน้าตีดิน มันก็จะเป็นช่วงครับช่วงตีดินช่วงเกี่ยว ช่วงไม่มีเกี่ยวก็ รถก็ได้พักหน่อย ก็เหมือนรถตีดินครับผมถ้าไม่มีช่วง ตีดินก็ได้พักได้ซ่อมได้ซ่อมบำรุงครับผม แล้วก็ช่วงหน้าตีดินก็จัดให้สุดเลยครับผมไม่ต้องกลัวพังครับผมดันกันยาวๆไปเลย นะ ดันให้เต็มที่ไปเลยครับผม ดันลั่นลั่นทุ่งไปเลย ครับ หลายชั่วโมงอยู่ครับผมเพราะว่าต้องตีละเอียดอีกรอบหนึ่งครับผม ยี่สิบเจ็ดไร่แล้วก็รอบนี้มาปั่นละเอียดอีกรอบหนึ่งครับผม น่าจะดันใบ พักกินน้ำก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย ตีไปเรื่อยๆครับผมเสร็จนู่นแหละครับเย็นๆนู่นแหละครับผมท่านผู้ชม พอมีคลิปนิดๆหน่อยๆครับผม เดินไปเดินมาเลยครับผม เอฟ ซี <laughs> ดูครับแกจะ ตีไปทางไหน จอดพักกินน้ำก่อนละมั่งเนี่ย นี่ก็จอดทำใหม่เช็คใหม่เป็นเดือนเลยครับเนี่ย มาแล้วครับโชเฟอร์ เช็คระบบไม่ต้องกลัวพังครับ
ไปไหนมา
ไปไม่มีรถเกี่ยวเลยช่วงนี้หมดแล้ว
ฮะหมด หมดข้าวเกี่ยวแล้ว
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
มีแต่ตีนาอย่างเดียว
ตีตีดินตีดินอย่างเดียว จอดสักพักหนึ่งครับ นั่งจอดกินไอติม รับลมร้อนๆครับผมท่านผู้ชม <laughs> ใบแท็กกระทรงสามเหลี่ยมเหมือนเดิมครับผม ช่วงนี้ที่อูพอเจริญโอ้โหรถตีดิน ขายดีครับช่วงนี้โอ้โหคิวเยอะครับคิวเยอะแต่ไม่ไม่ค่อยได้จังหวะได้ไปถ่ายที่อู่ครับผม ก็ไปลงรถเกี่ยวถ่ายตามทุ่งตามนาครับผม ได้บรรยากาศทุ่ง
น้ำแดงอ่ะร้อนร้อน
ร้อนครับราดน้ำก่อนครับ ช่วยระบาย ว่าอากาศมันร้อนครับผมท่านผู้ชม เข้าเมษาแล้วครับ ไม่รู้ปีนี้จะกี่องศาครับผม ร้อนจริง นี่จะเป็นเครื่องใหญ่เลยครับ แต่รุ่นใหม่ๆก็ ไม่เขาก็จะทำให้มันเบาขึ้นครับผมท่านผู้ชม แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยครับผม เอฟ ซี รูปร่างเอกลักษณ์ก็คล้ายๆกันครับก็ยังอยู่ลวดลายก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ จะเป็นเลดเงาๆครับผมสวยๆครับผม แล้วแต่ค่ายแต่อูครับผมท่านผู้ชม ตีต่อตีต่อเลยครับผม ไปแล้วครับ ล่างดินมันแข็งครับผม ไม่มีจม คลิปนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมท่านผู้ชมและ เอฟ ซี โปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งด้วยนะครับผม ผมทำคลิป ผมทำคลิปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับผม นกกระยางก็เยอะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ